รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะเมืองไทยเมืองเกษตรวันนี้นะคะ พามาดูเรื่องของเกษตรอินทรีย์ที่ไร่แสนรักณเกาะลัดอีแท่นค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ ที่นี่นะคะเป็นไร่ของคุณประกิตค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า เจ้าของไร่ที่นี่นะคะ เขามีเรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟังบ้างค่ะ คุณประกิตอยู่ไหมคะ
ครับอยู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญเลยครับไร่แสนรักยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะและขณะนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ภายในไร่แสนรักนะคะ อยู่กับเจ้าของไร่แสนรักค่ะ คุณประกิตสุนประชาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มีโอกาสลงพื้นที่มาถึงไร่แสนรักค่ะก่อนอื่นอยากรู้ที่มาของไร่แสนรักค่ะ
ครับ อ๋อที่บ้านของไร่แสนรักเดี๋ยวผมถามพิธีกรก่อนนะครับว่าคำว่าความรักอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ไม่สามารถบอกเลิกรักกันได้
อืม อืม ความรักของพ่อแม่เปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ
ค่ะ
พอดีตอนนั้นแม่เขาไม่สบาย
ค่ะ
แต่ว่าเขายังพูดได้กินได้แม่เขาบอกว่า บอกลูกๆว่าใครจะซื้ออะไรให้มากินเนี่ยเขากินให้หมด
อืม ค่ะ
ทีนี้เราคิดว่า ใครๆก็มีตังค์ซื้ออะไรมาให้แม่กินเราบอกว่าเราไม่ซื้อดีกว่า
ค่ะ
พอดีเราเห็นไอ้ที่แปลงนี้มันรกร้างว่างเปล่าอยู่ไง
ค่ะ
เราก็เลย มาทำนา บุกเบิกทำนาเพื่อจะให้ข้าวแม่เรากินไงเราบอกว่า
อืม
ทำที่มือเราแล้วทำอินทรีย์ด้วย
อืม
เราจะได้ ชื่นใจว่าแม่กินข้าวจากเราจากมือเราทำแล้วไม่ต้องไปซื้อเขา
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละที่มาของไร่แสนรักก็เลยว่าเราก็เลยปลูกข้าวให้แม่เราทานไง
ตอนนั้นปลูกอะไรบ้าง
ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่แห่งแรกเลยแห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทยเลย
ค่ะ ค่ะ
เจ้าแรกในประเทศไทยใครๆมาถึงก็ เอ๊ะทำไมข้าวสีดำอย่างนี้บอกอ๋อเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่นะให้แม่เราทาน
อืม
เนี่ยเราปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าวหอมด้วย
ค่ะ
ข้าวหอมที่แบบที่ว่าสีแล้วชาวบ้านขายให้ชาวบ้านทั่วไปได้ทานเนี่ยไม่นานแม่เขาก็เสียไป
อืม อืม
เราก็ภูมิใจว่าแม่เราก็ได้กิน เราตั้งใจว่าถ้าวันแม่ <coughs> ใครพาแม่มาเที่ยวนะครับ จูงมือแม่มาเที่ยวเนี่ย
อืม
ที่เกาะไร่แท่นของเราที่ไร่แสนของเรา เราแพ็คข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นแพ็คเป็นกิโลเนี่ยสุญญากาศนะครับ
อืม อืม
เราจะให้เลย
อืม
จูงมือแม่มาแล้วก็เราก็จะให้เลยให้พาแม่มาเที่ยวเราก็ให้เลยแล้วก็จดไว้ในสมุดว่า
ค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรเลยนั่นแหละแต่เชื่อไหมว่า
อืม
เราเกี่ยมไว้ประมาณ100 กว่าถุงเนี่ย มาแค่20 กว่าคนเองแต่ทั้งที่คนมากันประมาณ
อืม
300-400 คน
อืม
ผมก็เลยตั้งใจว่าเอาละ เอาในโทรศัพท์ก็ได้ในโทรศัพท์มีแม่อยู่ไหม ก็น้อยคนมากเลยบางคนก็โทรศัพท์ไปเลยเราก็ได้ยินว่าเฮ้ยมึงส่งรูปแม่มาที่ว่า ส่งรูปแม่มาให้กูหน่อยถ่ายรูปแม่แล้วส่งรูปแม่มากูหน่อยเดี๋ยวกูจะเอาข้าวแล้วบุรีเราก็ได้ยินแล้วก็ว่าอ้าวไม่เป็นไรเราก็ให้
อืม อืมการทำการเกษตรของเราก็10 กว่าปีละ
10 กว่าปี
การเกษตรของเราปรับเปลี่ยนไปไหมคะ
ก็ปรับเปลี่ยนไปจากนาก็เป็นสวนส้มเพราะว่าที่นี่คือมณฑลนครศรีนะครับ
อืม
ปลูกส้มโอกันเยอะแล้วก็ส้มโอที่ส่งออก
อืม
ไปเมืองจีนเนี่ย 80% ของผลผลิตจากที่นี่นะครับ คือส้มโอก็คือมณฑลนครศรีนี่เราก็รู้ว่า ทำนาข้าวไม่ไหวแล้วปรับเปลี่ยนดีกว่าก็ยกสวนขึ้นมาแล้วก็ปลูกส้มโอ
อืม อืม อืม
ก็แล้วก็ใช้ระบบอินทรีย์เหมือนกันที่เราคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมว่าปลูกส้มระบบอินทรีย์ได้ไหม
อืม
เราทำไปทำมาก็ปลูกได้แล้วเป็นผลสำเร็จด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ไม่ได้เห็นแค่ส้มนะคะที่นี่กี่ไร่คะแล้วก็ปลูกอะไรบ้างตอนนี้
ครับ ครับที่นี่เราก็พอดีเราไปดูในโทรทัศน์เนี่ยว่าเขานำโกโก้มาปลูกในประเทศไทยได้ใช่ไหม
อืม
นี่เราก็เลยว่า เราเป็นคนแรกดีกว่าเห็นก่อนที่แท่นเนี่ย
อืม
เราก็ไปซื้อพันธุ์โกโก้มาปลูกเพื่อต่างถิ่นแล้วก็ลองมาปลูกดูก็ได้ผลดีครับก็ได้ผลดีแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำขายนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราทำเอาไว้ ขายผู้บริโภคเองโดยตรงอย่างนี้ดีก่อนเพราะเรายังมีไม่เยอะ
ขายหน้าร้าน
ใช่ครับ
ก็คือที่นี่ก็จะเห็นด้านหน้าเป็นร้านที่นำผลผลิตทางการเกษตรมาวางจำหน่าย
ครับ ใช่ครับแล้วก็
ให้กับนักท่องเที่ยว
เที่ยวเราก็มีปลูกฝรั่งด้วย
ค่ะ
เราก็จะลองทำเป็นระบบอินทรีย์ดู
อืม
ว่าดูที่จะเป็นไปได้ไหมเราคิดว่าเป็นไปได้นะครับเพราะเราทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย
ค่ะ
เราจะไม่ฆ่าหนอนไม่ฆ่าแมลงนะครับ
อืม
สิ่งที่เราฉีดไปก็คือเราใช้ ตะไคร้หอม
ค่ะ
ทุกคนรู้จักตะไคร้หอมอยู่แล้วตะไคร้หอม
อืมค่ะ
เม็ดสะเดา ไอ้แล้วก็บอระเพ็ด แล้วก็นานเฉาเว่ย แล้วเราก็ดูพืชอะไรที่มันขึ้นมาแล้วแมลงไม่กินเลยอ่ะ แล้วก็มาหมักกับเหล้า
ค่ะ
แล้วเราก็มาฉีดตอนเย็นๆเงี้ยอย่างเช่นมันพวกหนอนพวกแมลงเนี่ยมันจะไม่ชอบกินฉุนอย่างนี้ตะไคร้หอมเนี่ยมันฉีดแล้วมันจะเหม็นหึงตลอดเลย
อืม
เรื่องโรคของพืชเราก็ใช้ไตโคเดอร์มาบิวเวเรียที่ว่า ของศูนย์เกษตรเขาอบรม มาแล้วก็ใช้ตัวน้ถ้า
อืมี
อย่างส้มเป็นโรคแคนเกอร์เนี่ยที่ว่าชาวสวนกลัวกันมากเลยนี้เราได้ยินมาว่าน้ำปูนใสสามารถแก้ได้แล้วก็เอาปูนใสเอาปูนมาทำให้ทายน้ำใสแล้วก็มาฉีด
ค่ะ
แคนเกอร์ก็ไม่มีเลยแล้วก็บอกเอ๊ะทำไมชาวสวนเขาไม่คิดอย่างเราแล้วก็พยายามบอกชาวสวนนี่ทีนี้ก็ชักเริ่ม
อืม
เข้ามาสนใจเรื่องเกษตรอินทรีย์แล้ว เพราะว่ายาก็แพงต้นทุนก็สูงขึ้น เพราะเปลือกเราไม่ได้กินมันนี่การทำเกษตรอินทรีย์กับเกษตรเคมีเนี่ยความหวานของส้มเนี่ย มันจะแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นอินทรีย์เนี่ยหวานมันจะหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆแล้วก็ไม่ขมแต่ถ้าเป็นเคมีเนี่ยมันจะหวานคือก็หวานเจี๊ยบไปเลยหวาน
ค่ะ อืม
ดิ่งไปเลยโดยที่ว่าหวานที่ว่า คือมันหวานแปลกๆอ่ะ มันไม่ใช่หวานแบบกลมกล่อมมันหวานแปลกๆแต่ของเราใช้มูลสัตว์ใส่นะครับก็เป็นอย่างพวกขี้หมู
ค่ะ
ขี้นกกระทาขี้ค้างคาวอะไรแบบนี้เราจะใส่สลับกัน
ค่ะ
แล้วดินมันก็จะดีด้วยเพราะว่ามันได้แร่ธาตุจากคือมันเป็นมูลสัตว์เนี่ยมันจะทำให้ดินดีแล้วก็ดินไม่แข็งพืชก็จะเติบโตได้ดีไงเราก็ถึงครับ
ค่ะ ทำการเกษตรเรื่องของอินทรีย์มานานตั้งแต่เริ่มทำข้าวไรซ์เบอร์รี่เลยหรือเปล่าคะ
ครับแล้วก็เริ่มทำข้าวเลี้ยวดีเลยเราได้ไอ้พวกมันเจ้าแรกของจังหวัดนครปฐมครับไอ้พวก
อ๋อ อืม
ถ้าทำเกษตรอินทรีย์จะรู้ว่า
ค่ะ
ของเราเนี่ยได้ไอ้พวก ที่หนึ่ง ได้พวกคนแรกของจังหวัดนครปฐมเลย
ค่ะ
ครับ
อยากไปดูเรื่องของส้มแล้วเพราะว่าการทำส้มอินทรีย์นี่ ได้ข่าวมาว่าค่อนข้างที่จะยากที่นี่มีเคล็ดลับอย่างไรในการทำส้มอินทรีย์ปลูกส้มอินทรีย์ ค่ะส้มที่ว่าก็คือส้มโอที่นี่ปลูกพันธุ์อะไรคะ
ครับ พันธุ์ขันน้ำผึ้งครับ
ขาวน้ำผึ้งนะคะเป็นพืชที่นิยมปลูกในพื้นที่จังหวัดนครปฐม
ครับ ครับ แล้วขันน้ำผึ้งเนี่ย ได้จดทะเบียน GI ได้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะเป็น
คือเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
ของจังหวัดนครปฐม
ของมณฑลนครชัยศรีครับ
นครชัยศรีด้วย
ที่นี่เมื่อก่อนเขาเรียกมณฑลนครชัยศรี ทีนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปมันก็เลยกลายเป็นอำเภอสามพรานไป
ค่ะ
ทีนี้ไปก็ส้มโอก็เลยติดปากว่าเป็นส้มโอนครชัยศรีแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ
อ๋อ อืม
ส้มโอของเกาะเลแท่นเนี่ย จดทะเบียน GI ได้เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์แล้วคือส้มทองดี
ค่ะ
ขันผึ้ง
ค่ะ
แล้วก็มีมะพร้าวด้วยครับสิ่งที่ภูมิศาสตร์ของเกาะลิแท่นเรา
ค่ะ
คือส้มโอก็เวลาขึ้นห้างเนี่ยเขาจะตรวจ สิ่งปนเปื้อนของพวกสารเคมีในลูกส้มด้วยนะ
ค่ะ
นี่พ่อค้าคนกลางเขาก็ชอบใจเราว่าเราทำอินทรีย์เขาก็มาซื้อขนาด
ค่ะ
ลูกผิวไม่สวยเขาก็ซื้อเขาบอกว่าไปตรวจแล้วทางห้างก็ชอบใจว่าโอเคสวย
อืมนั่นไงคะ
เห็นไหมครับ
ส้มก็จะปลูกเป็นร่องๆเหมือนกัน
ครับเป็นร่องๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูความเขียวของเขาถ้าเกิดเขียวแบบนี้แสดงว่าอินทรีย์ถ้าเขียวแล้วเขียวเข้มปิดเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเคมี
ค่ะอันนี้ยังไม่เขียวมาก
ครับเพราะว่า จริงๆแล้ว ส้มที่ปลูกด้วยอินทรีย์เนี่ยมันจะสีของธรรมชาติของเขาอย่างนี้เลย
อืมค่ะการทำส้มอินทรีย์
ครับ
กับทำส้มเคมีต่างกันอย่างไรคะ
มันต่างกันที่ว่า หนึ่งสีของใบ
ค่ะ
แล้วก็รสชาติเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
ค่ะ
ถ้าเอามาวางเทียบกันแล้วเราลองชิมเนี่ยมันจะคนถ้าชิมแล้วคนจะรู้เลยว่า
อืม
เราก็จะบอกว่าอินทรีย์กับเคมีมันจะแตกต่างกันแล้วส้มอินทรีย์เนี่ยใบมันจะมีขาดมั่งขาดจากพวกสัตว์พวกแมลงมากัดกินเนี่ย
ค่ะ
ครับแล้วก็สีเขาจะไม่เขียวเข้มเขาจะเขียวตามธรรมชาติของเขา
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นอินทรีย์มันจะเขียวเข้มใบมันจะเข้มเลยถ้าเข้มเนี่ยมันจะเรียกหนอนเรียกเพี้ยมาโดยที่ว่า
อืม
มันจะมีส่งกลิ่นออกไปครับ
ค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือแปลงของส้มโออินทรีย์นะคะ
ครับ
หัวใจสำคัญของการทำส้มโออินทรีย์คืออะไรคะ
คือเราจะต้องสังเกตดูว่าส้มเป็น เริ่มแตกใบอ่อน
อืม
เราก็ เริ่มฉีดชีวภัณฑ์ของเราที่หมักเอาไว้ที่พูดให้ฟัง
ค่ะ
ตอนต้นนะครับแล้วเริ่มฉีดตรงนั้นเลยฉีดเย็นๆแบบนี้
ค่ะ
พอฉีดเย็นๆปั๊บตัวร้ายมันจะมาตอนกลางคืนนะครับพอมันมาได้กลิ่นตะไคร้หอมได้กลิ่น
ค่ะ
ได้ลองชิมดูแล้วว่าโอ้โหไม่ไหวในส่วนนี้ทั้งฉุนทั้งขมทั้ง
อืม
ทั้งอะไรมันก็ไปที่อื่นหมดเลยแล้วนี่เราก็เวลาออกดอกเนี่ย
อืม
เราจะฉีดบ่อยหน่อยนึง
ค่ะ
เพราะว่าสวนอื่นเขาก็ฉีดแมลงเขาก็ฉีดเคมีมาแล้วก็เราก็ฉีดเนี่ย ไล่ไปไม่ให้มาเพราะเราไม่ได้ฆ่าเขา
ค่ะ
เพราะว่ามันจะบินมาถึงปั๊บมันจะได้กลิ่นเหม็นมันก็จะไปแบบว่าเราทายากันยุงอ่ะ
อืม
พอยุงมาที่ตัวเรามันก็จะเหม็นมันก็ไปฉีด
ค่ะ
แต่มันก็มีหลงเหลือบ้างที่เราก็ไม่เป็นไรแล้วก็เอาเท่าที่ได้ครับดูส้มไหมเนี่ยนะ
ค่ะ
มีว่าแหว่งเนี่ยอันนี้คือผิวของอย่างนี้ส่งนอกไม่ได้นะ
ค่ะ อืม
นอกก็ไม่เอาแต่ว่าเราจะพูดให้คนทานเนี่ยซื้อว่าเนี่ยเราอินทรีย์นะเป็นแบบนี้นะ เราเพราะว่าเราไม่ได้กินเปลือกเราไม่ได้กินเปลือกเราไม่ได้ทานเปลือกเราทานผลข้างในมันจะหวานกว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วการปรับปรุงดินของเราเนี่ยถ้าเราใส่เราใส่มูลสัตว์เนี่ยดินมันจะไม่เป็นกรดเป็นด่าง
อืม
นะครับ ไอ้คำว่าถ้าใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยดินก็จะแข็งจะเป็นกรดเป็นด่าง นี่ชาวสวนก็ต้องใส่เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีทุกปีทุกปีเลย นี่เราก็เลยบอกว่า หันมาใช้มูลสัตว์ลองดูดิ
อืม
นี่ทุกสวนก็เริ่มทำตามแล้ว
ค่ะมันก็จะดินร่วนซุยขึ้นแล้วก็
ใช่นี่ทีนี้เรา
อาหารในดินก็เยอะ
ค่ะนี่เราการทำพืชการใส่ปุ๋ยคอกเนี่ย เราต้องใส่บ่อยหน่อยหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
เราใส่ไปแล้วเขากลัวจะโกรธเขาจะกินเนี่ย
อืม
มันนานใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นเดือน
ค่ะ
พออีกเดือนหนึ่งเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกอีกทีอีกอย่างหนึ่งตามไปเลย เพราะว่าอีกเดือนนี้เขาก็จะเริ่มกิน แล้วอีกเดือนใหม่เราก็ใส่ทบลงไปเลยมันก็จะเริ่มย่อยๆสลายก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วทีนี้ดินเราอ่ะมันก็จะไม่แข็ง
ค่ะ
มันจะไม่เป็นกรดเป็นด่างถ้าดินเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยถ้าเกิดชาวสวนชาวไร่รู้เนี่ย
อืม
หรือพวกชาวเกษตรไอ้พวกนักวิชาการรู้เนี่ยว่า ดินมันกรดเป็นด่างเนี่ยมันจะไม่ปลดปล่อยพวกแร่ธาตุอาหารให้พืชกิน มันจะอมไว้กับตัวเองดินกับดินเพราะดินมันเป็นกรดเป็นด่างใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย ดินก็ไม่เป็นกรดเป็นด่างดินก็จะเป็นกลางพืชก็ดูดซึมอาหารได้สบายเลยดูเนี่ย
อืม ค่ะ
นะเขียวต้องเขียวแบบนี้ถ้าเกิดเขียวถ้าเขียวแล้วสวยปิ๊งเลยเนี่ยเขียวเข้มสวยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือใช้เคมีแล้วเราก็ดูรู้แล้ว
อืม
นี่เราใช้อินทรีย์ที่ว่า
แล้วช่วงที่มันติดดอกออกผลเนี่ยเราต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ดูแลก็ฉีดชีวพันธุ์ที่เราเนี่ยให้มันมากขึ้น
อืม ค่ะ
ให้มันบ่อยขึ้นแค่นั้นเองที่ว่า
ค่ะ
แมลงมามันจะได้ไปทีนี้มันกินดอกกินอะไรเนี่ยมันจะได้มันได้ไปพอคงที่แล้วส้มออกลูกแล้วติดผลแล้วผลผลิตแล้วเนี่ยแล้วก็ฉีดน้อยลงแล้ว
อืมรสชาติจะติดหวานอมเปรี้ยว
ใช่
ค่ะของ
อร่อยมันจะทานอร่อยกว่ากันเยอะแยะเลยอ่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ ผมคิดว่านะ การลงทุนเนี่ย เราลงทุนน้อยมากเลย
ค่ะ
ถึงแม้เราจะส่งออกนอกไม่ได้เนี่ยแต่ว่าเราให้ผู้บริโภคทานเนี่ยผู้บริโภคเขาจะรู้เลยว่า ส้มเรา แล้วคนที่ก็ซื้อเราไปขึ้นห้างเนี่ย เขาจะชอบมากเลยห้างเขาเอาของเราไปตรวจเนี่ยเฮ้ยไม่มีสิ่งปนเปื้อนในเนื้อส้มเลย
อืม อืม
นี่เขาก็ชอบแล้วทีนี้มันก็จะเริ่มบอกต่อแล้วว่า เลือกส้มเลือกแบบไหนเลือกผิวแบบไหน
ค่ะ
คนขายเขาก็จะบอกว่านี่เนี่ยส้มอินทรีย์
อืม อืม
แล้ว จังหวัดนครปฐมเขาจะมีตาการันตีแปะให้ด้วยว่าส้มเราเป็นส้มอินทรีย์เขาจะมีการันตี แปะด้วยและกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเขาก็จะมาตรวจแปลงเราด้วยแล้วเขาก็จะออก
อืม
ใบ cer ให้ว่าเราเป็นอินทรีย์
ค่ะ
แต่ทีนี้ตอนนี้เราไม่ได้ตรวจไอพ่นแล้วไอพ่นมันแพงไง
อืม
ค่าตรวจมันแพง
อืม
เฉพาะที่ผมรู้มาค่าตรวจของผมเนี่ย20 ไร่เนี่ย ประมาณ 7-8 หมื่นบาทแล้วผมถามว่าจะเอาเงินมาทิ้งตรงนั้นทำไมเราทำแบบนี้ดีกว่าทำแบบด้วยว่า
อืม
เราไม่ไปเสียตรงนั้นดีกว่าเรามาให้พวกเกษตรไอ้พวกกรมการเกษตรเนี่ย แห่งจังหวัดนครปฐมเนี่ยตรวจแล้วมันเขาก็ตรวจเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
มันไม่ดังไปทั่วโลก แต่เราขายแค่คนกินในประเทศเราก็พอแล้ว
ค่ะ
ให้คนเขารู้ว่าสวนส้มอินทรีย์นะ มหาวิทยาลัยต่างๆนะมาทำงานวิจัยกันเยอะแยะไปหมดเลยมาเอานักศึกษามาทำ
อืม ค่ะ
ขุดดินไปตรวจด้วยนะ
ค่ะ
ขุดดินไปตรวจขุดดินไป วิเคราะห์เลยครับเขาก็หาเราโกหกก็ไปตรวจดีแล้วก็ไม่ว่าเราไปตรวจเลยเอาไงก็เอาน้ำไปด้วย
ค่ะ
เอาดินไปด้วยเอาลูกเอาผลลูกไปด้วยแล้วก็ย้อนเข้ามาถึงเขาก็มาขอบคุณเราว่าเราไม่โกหก
อืม
เป็นงั้นจริงๆยังมีใบ cer มาให้เราเราก็ภาคภูมิใจด้วยว่า
ค่ะ
เฮ้ยเราเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้ลดโลกร้อนด้วยนะ
ค่ะ
เพราะเราไม่ใช้เคมีเพราะเคมีเนี่ยมันจะทำอะไรให้โลกร้อนเราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้จักแต่เราเสียอย่างเพราะเราติดเครื่องรดน้ำไง
อืม อืมค่ะ
มันแค่พ่นสาร ไอเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาไงเพราะเครื่องมันพ่นสารคาร์บอนไดออกไซด์ไอ้ท่อไอเสียมันอะ เราเสียตรงนั้นเอง
ก็เป็นสิ่งเดียวที่เราทำให้เกิดสารคาร์บอนไดออกไซด์นอกนั้นก็คือเป็นอินทรีย์หมดเลย
นั้นไม่มีเลย อินทรีย์หมดเลย
ค่ะตอนนี้เป็นต้นแบบของเรื่องของเกษตรอินทรีย์
เป็นครับเพราะนักศึกษามากันเยอะแยะหมดวันนี้ก็มากันแค่95
ในพื้นที่
คนเฉพาะตั้งแต่เดือนมกรามาเนี่ยยันถึงวันเนี้ย300 กว่าคน
อืม
นักศึกษานั้นเลย
ค่ะเดี๋ยวให้พาชมสวนนิดนึงนะคะว่าสวนแห่งนี้นะคะปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยพาชมนิดนึงค่ะ
ครับ ครับจะ
ค่ะ
เดินมาที่นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นลูกไหมเนี่ยไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น่าชื่นใจไหม นกกระทามันจะออกหวานส้มจะออกหวาน ครับเพราะว่าขี้หมูมันจะทำให้ต้นจะลูกใหญ่
ขี้หมูให้ลูกใหญ่
ครับ
ขี้นกกระทาให้ลูกหวาน
ให้หวานเนี่ยอย่างเนี้ย
อันนี้ต้องเด็ดทิ้งนะครับอย่างเงี้ย
เพราะว่าทรงมันไม่สวยไงตูด กงตูดมันกับกงหัวไม่ตรงกัน
ต้องให้ตรงกันแกนมัน
มันเนี่ยอย่างเงี้ยลูกเนี่ยลูกเนี้ยอย่างนี้ก็โอเค อย่างนี้ก็โอเคอย่างนี้ได้ แต่อย่างลูกนี้ไม่ได้เพราะว่าเราต้องเด็ดทิ้งว่าตูดกับหัวขั้วมันจะไม่ตรงกัน ลูกมันจะเบี้ยวออกมันจะเบี้ยว ครับคนซื้อก็ไม่ชอบแล้วลูกมันเบี้ยวไม่เอาแล้วใช่ป่ะ
ครับ
ก็ประมาณทั้ง5 เดือนได้มั้ง
5 เดือนตั้งแต่
พอส้มมันตั้งแต่ออกดอกมันได้7 เดือน
อ๋อตั้งแต่ออกดอกติดผลแล้วก็เก็บผลผลิต7 เดือน
7 เดือนประมาณนะครับประมาณ 7 เดือน
ค่ะ ค่ะโหลูกหนึ่งเขาใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะ
ครับ
ที่เราจะต้องประคบประหงมเขา
ใช่ครับ
จนสามารถเก็บผลผลิตได้
ใช่ครับ ลูกนี้สวยสามารถส่งออกได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วสวยแล้วก็มันจะผิวพรรณมันจะไม่เลี่ยมเหมือนฉีดเคมีใช่ไหม
ค่ะ
ในลูกนี้
แต่ไม่มีตำหนิเลยนะคะ
ยังไม่มีตำหนิเลย
ค่ะ
เพราะมันอยู่โล่งๆไงพอเราฉีดชีวะของเราเนี่ยมันจะโดนเลยไงมันไม่เหมือน ลูกอื่นๆที่ว่ามันอาจจะบังบ้างโดนบ้างไม่โดนบ้างแบบเนี้ย
ค่ะ
เห็นไหมลูกอื่นเห็นไหม
บรรยากาศร่มรื่น ค่อนข้างร่มรื่นมีการตกแต่งกิ่งยังไงบ้างคะ
ก็กิ่งไหนไม่ดีแล้วก็ดูก็ตัดออก นี่ไม่กิ่งไหนไม่ดีมันเกะกะแล้วก็ตัดออกซะ
ค่ะก็คือเหมาะให้นักท่องเที่ยวเดินเที่ยวชมสวนได้ด้วย
ได้ด้วยครับและอย่างหนึ่งถ้าเกิดมันกิ่งมันเยอะเกินไปในแสงพระอาทิตย์เข้าลงมาไม่ถึงเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดโรคเยอะ
ค่ะ
นี่แสงพระอาทิตย์เข้ามาตรงถึงเห็นไหมถึงพื้นเห็นไหม
ค่ะ
พวกเชื้อราเชื้ออะไรมันจะตายหมด แล้วก็พยายามตกแต่งส้มเอาแล้วก็ดูกิ่งไหนมันสมควรมันสมควรเห็นไหมเนี่ยมีความสุขจะตายไปไหมเราพอเราเดินเข้ามาปั๊บมีความสุขเวลาเรารดน้ำเนี่ย
ค่ะ
เราก็มองซ้ายมองขวาเฮ้ยส้มเราออกลูกแล้วไหมแต่ยังไม่แก่เราก็มีความสุขแล้ว ไว้หน่อยเราจะได้ตังค์แล้วอย่างน้อยอย่างน้อยตัดตึ๊บไปเนี่ยลูกก็เป็นร้อยแล้ว
ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็ปลูกผสมผสานแต่ว่าพืชหลักๆก็เป็นส้มโอ
ครับ ส้มโอครับ
แล้วตอนนี้ก็มีโกโก้มีใน แล้ว
มีฝรั่ง
ฝรั่งแล้วก็มะม่วง
ครับ
เห็นพวกปาล์มแทรกด้วย
ครับ
ทำไมถึงปลูกแซมอย่างนั้นล่ะคะ
ก็ให้มันหลากหลายไงให้มันหลากหลาย
ให้มีความร่มรื่น
ครับผมให้มันหลากหลายเพราะว่าถ้าเกิดปลูกอย่างเดียวเนี่ยมานานเราก็ปลูกนะมานานเราก็ปลูกเพราะว่า
ค่ะ
อาจจะพืชตัวนี้ หมดชุดไป อย่างอื่นก็มาแทนอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ที่นี่เป็นชุมชนท่องเที่ยว
ครับที่นี่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเกาะไหลแท่นนะครับ
อืม
เพราะที่นี่เป็นจุดหนึ่งที่ว่าสำคัญคือปลูกพืชระบบอินทรีย์
ค่ะ
เพราะพวกชาว มาแล้วเพราะมหาวิทยาลัยจะมาทำวิทยานิพนธ์กันเยอะ
ค่ะ
เกี่ยวกับพืชระบบอินทรีย์ครับแล้วเราก็เขียนหนังสือให้
อืม
พวกไอ้มหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
อืม
การทำพืชระบบอินทรีย์เราทำแบบไหนเพราะว่านักเรียนเรียนมาก็จะเคมีตลอด
อืม
แต่เรามาเจอระบบอินทรีย์เข้างงก็เลยมาทำงานวิจัยกันเยอะแยะไปหมด
อืมค่ะ
ครับ
นักท่องเที่ยวหรือนักศึกษาที่มาไร่แสนรักอะค่ะนอกจากดูเรื่องของเกษตรอินทรีย์แล้วเขาจะได้เรียนรู้แล้วก็ได้ชมเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ครับ ก็ ที่แรกว่าพูดแล้วเขาไม่เชื่อเขาก็มาดูจริงๆเลยมาดูให้เห็นกับตาเลยก็เขาก็สามารถที่จะเอา
อืม
ขุดดินไปด้วยเขาบอกอนุญาตขออนุญาตนะขุดดินไปด้วยนะไหมได้เอาไปตรวจเลย
อืม อืม
เพราะว่าตามมหาวิทยาลัยเขาจะมีห้องแลบอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
เขากลัวเราโกหกเขาไง
ค่ะ
เขาก็ไปตรวจแล้วก็ ส่งผลกลับมาว่าโอเคว่าเราไม่มีสารเคมีปนเปื้อนในดินทั้งในดินในน้ำแล้วก็ต้นพืชเลย
อืม
ผมก็ภูมิใจเพราะว่าพอเขาตรวจเสร็จเขาก็มีใบการันตีให้เราด้วยแล้วก็ภาคภูมิใจอย่างหนึ่งแล้วเราพูดไปใครๆก็ไม่เชื่อแต่พอดูใบก็แล้วเขาก็โอเค
ค่ะ ค่ะ อะไรเป็นแนวคิดสำคัญคะในการทำการเกษตรอินทรีย์ เผื่อคนอื่นเขาอยากจะหันการทำการเกษตรมา
ก็เกิดที่แรกเราก็ไม่ทำอินทรีย์เรา เกิดจากการที่เรารักแม่ไง
อืม
ว่าจะให้แม่เรากินของดีๆก่อนที่เขาจะเสียชีวิตอะ
อื ม
เราก็เริ่มปลูกเลยเอาปลูกเพราะตั้งใจว่าต้องอินทรีย์เท่านั้น
ค่ะ อืม
จะได้จะเหลือเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรใหม่ก็ล้มลุกคลุกคลานนี้พอไปปรึกษาเกษตรอำเภอเกษตรตำบลอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็แนะนำไอ้ตัวนู้นตัวนี้ แล้วก็ทีแรกก็ตะไคร้หอมมันดังมากเรื่องยุงไง
อืม
แล้วก็ตะไคร้หอมมาหมักกับเหล้า แล้วบอระเพ็ดมันก็ขม เม็ดสะเดามันก็ขมมันก็มีกลิ่นฉุนอย่างเงี้ยแบบเนี้ย
อืม อืม
เอาพืชที่มีกลิ่นฉุนมีรสขมอ่ะเอามาหมักรวมกันเข้าเอามาดองแบบดองเหล้าอ่ะแล้วก็เอาน้ำเนี่ยเอามาฉีดพ่นตอนเวลาเย็นๆแบบเนี้ย
อืม
พอพระอาทิตย์ตกดินมากลิ่นเขาจะออกฟุ้งเลยตะไคร้หอมมันจะออกฟุ้งเลยนี่แมลงตัวร้ายจะมากลางคืน พอมันมาผ่านมาไม่ได้กลิ่นปั๊บมันก็ไม่ลงแล้วมันก็ไป
อืมค่ะ
<coughs> ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะสถานที่เรื่องของศูนย์เรียนรู้เรื่องของเกษตรอินทรีย์แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยที่ปัจจุบันนี้ก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้สนใจถ้าจะเดินทางเข้ามาติดต่อยังไงได้บ้างคะ
ครับ ครับ ก็ติดต่อกอไลแท่นแล้วกันพิมพ์คำว่ากอไลแท่นหรือไร่แสนรักเนี่ยมันจะขึ้นในเพจจะขึ้นใน
อืม
Facebook เลย
อืม
ครับแล้วก็ยิงมาได้เลยเพราะเราอยู่ใกล้วัดไร่ขิงใครๆก็รู้จักวัดไร่ขิง
ค่ะ
แล้วก็มาที่ไร่แสนรักได้เลยครับ
วันนี้ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณประกิตเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้โอกาสกับทีมงานเราค่ะมาเยี่ยมชมไร่แสนรักนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ครับ ครับผมครับครับสวัสดี
และช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันและคุณประกิตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ